สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ วันนี้เรามาชวนเล่น Pick a Card กันนะ การ์ดที่เราจะใช้เป็นสำรับนี้เลยค่ะ ganeshzodiac ของเปิ้ลเองนะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ข้างล่างเลยนะ ไปกดที่ลิงก์ที่เปิ้ลแท็กไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะสั่งที่เพจหรือสั่งได้ทุกช่องทางนะ เรามาดูกันว่าไพ่ราศีเนี่ยเราจะมาทำนายอะไรได้บ้าง pickacard วันนี้เราจะยังไม่ได้ให้เลือกจากกองไพ่นะ เราจะให้คุณเลือกจากเลขค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เลขเลือกเลขที่คุณชอบมากที่สุดแล้วคิดไว้ในใจก่อนนะว่าโอเคเราจะเลือกเลขนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกัน เรามาดูกันว่าโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนะไพ่อยากจะแนะนำอะไรมีอะไรที่เราควรทำเสริมมงคลอะไรให้ชีวิตมันจะปังๆได้ในช่วงปลายปีแบบนี้ก็ได้มันเป็นช่วงที่เราอยากจะทำอะไรให้มันแบบดีขึ้นนะพอมันใกล้ปลายปีอ่ะเปิ้ลมองว่าเราก็จะเหมือนมีความมีแรงกระตือรือร้นมากขึ้นอาจจะต้องปิดยอดอาจจะต้องทำนู่นทำนี่หรือว่าเพื่อจะเคลียร์ปัญหาต่างๆหรือหรือว่าอาจจะต้องอ่าทำนู่นทำนี่ให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะสิ้นปีจะไปพักผ่อนแล้วจะไปเที่ยวแล้ว energy มันก็จะมีความมีความสุขมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่จะแนะนำอะไรคุณอ่ะมาคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะไพ่จะแนะนำอะไรบ้างมา ไพ่กองที่หนึ่งนะคะ Capricorn ราศีมกร คุณอาจจะเป็นคนราศีมกรก็ได้นะ หรือคนที่คุณดิวดิวด้วยช่วงนี้จะเป็นคนราศีมกร สิ่งที่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าโอเค สิ่งดีๆที่จะเข้ามาคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่การงานมั่นคงมากอ่ะเราเริ่มไปทีละเรื่องก็แล้วกัน ถ้ามันเป็นเรื่องการงานเนี่ยแปลว่ามีโอกาสสูงเลยนะ ช่วงปลายปีถ้าคุณขยันขันแข็งมีวินัยนะ อันนี้เป็นคำแนะนำก่อนให้คุณมุ่งมั่นมีวินัยแล้วก็บ้างานสุดๆไปเลยในช่วงปลายปีแบบนี้นะ คืออะไรที่เราต้องทำคุณทำได้ตามความรับผิดชอบของคุณเนาะผู้หลักผู้ใหญ่จะมองเห็นค่ะ แล้วคุณจะมีโอกาสมากๆ มีแนวโน้มสูงมากๆ ที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีหน้าที่การงาน มีเขาเรียกนะยศถาบรรดาศักดิ์นะ ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นอะไรแบบนี้นะ ค่อนข้างจะโดดเด่นมากเลยเห็นไหมพระพิฆเนศนั่งอยู่บนน้องหนูมูชิกะนะ แล้วก็มีบัลลังก์ด้วยเนาะ แล้วก็ถือ อาอาวุธมากมายครบมือเลย แปลว่าคุณจะครบเครื่อง คุณจะมีอุปกรณ์มีเครื่องมือในการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น แปลว่าช่วงนี้ให้คุณลุยงานเต็มที่เลย ก็ไม่ได้อยากจะให้เน้นเรื่องอื่นเลยนะ เหมือนแบบว่าให้คุณบ้างานไปให้สุดๆเลย รับรองว่าจะมีคนเห็นผลงาน แล้วก็จะได้รับความช่วยเหลือ ได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้น ได้รับสิ่งดีๆในเรื่องของการงานแน่นอน การเงินของคุณจะมาจากการงานจะไม่ได้มาจากโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์อะไรนะ คือมาจากการทำงานนะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์อ่ะเปิ้ลมองว่าหลักๆเป็นแบบนี้ ใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการ หน่วยงานขนาดใหญ่องค์กรราชการ หรือว่าถ้าเป็นเอกชนก็คือเป็นแบบเอกชนที่มี ความมั่นคงอ่ะคือไม่ได้เป็น เอส เอ็ม อี หรือเล็กๆนะถ้าทำองค์กรอ่ะจะค่อนข้างดีหรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการอันนี้ได้ เอส เอ็ม อี ได้นะคือตัวเราเองเป็นผู้บริหารสูงสุดแบบเนี้ยก็ได้คือเราจะมีอำนาจในมือเนาะมีอำนาจบารมีเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ็นดูคุณจะสนับสนุนช่วยเหลือคุณแต่ว่ามันก็จะมีความเราต้องมุ่งมั่นอะตั้งใจแล้วก็มีความรับผิดชอบมีวินัยไม่ใช่แบบว่าเล่นๆสบายๆเนี่ยไม่ได้นะถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจรับรองว่าผลของมันจะต้องดีอย่างแน่นอนสิ่งที่ต้องระวังคืออาจจะเป็นเรื่องความเครียดเนาะอาจจะมีความเครียดในเรื่องต่างๆเข้ามาก็เป็นไปได้แล้วก็ขอให้คุณมีความเป็นผู้ใหญ่เยอะๆให้ใช้สติใช้เหตุผลในการทำใดๆก็ตามอย่าใช้อารมณ์เป็นเด็กๆเนาะให้เรารู้ว่าเราต้องวางตัวแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณจะแบบพลังงานคุณจะดีมากๆในช่วงนี้นะคะในเรื่องความรักบ้างเป็นไปได้ว่าคุณจะได้เจอเจอจากคนในองค์กรอันนั้นอันที่หนึ่งนะอันที่สองคือคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นอายุจริงๆอ่ะก็ได้นะห่างกันเยอะๆหรือว่าเขาอาจจะดูลุคลุคของเขาอาจจะดูแบบอาจจะหมายถึงหน้าพอมีอายุนิดนึงหรือว่าอาจจะหมายถึงว่าเขามีวิธีคิดความคิดวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกันแต่มีความแนวโน้มเนาะไปในทางที่เป็นคนที่แบบอายุเยอะกว่ามีความแบบแก่ประสบการณ์แก่อะไรต่างๆมากกว่าคุณอะไรประมาณเนี้ยก็จะดีอ่าถ้าเกิดว่าเป็นความรักที่มีคู่มีแฟนแล้วนะมีโอกาสที่จะสร้าง commitment ค่ะจดทะเบียน move in เข้าไปอยู่ด้วยกันแล้วก็อาจจะแบบมีการจริงจังอะในเรื่องความสัมพันธ์มากขึ้นโสดคุณจะมีคนอายุเยอะเข้ามาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนมีคู่มีแฟนแล้วหรือว่าอยู่ในช่วงของคนคุยเนาะมันมีแนวโน้มที่จะพัฒนาสานสัมพันธ์ในเชิงที่มั่นคงมากขึ้นจดทะเบียน move in อยู่บ้านเดียวกันหรือว่ามี plan เนาะในการจะเหมือนแบบเป็นครอบครัวอะไรแบบนี้คุณจะเห็นความเป็นรูปธรรมชัดเจนมากขึ้นพาออกสื่อพาออกแสงพาไปบอกว่าเออคนนี้เป็นแฟนแบบเปิดตัวอะไรแบบเนี้ยก็ได้มันจะมีความชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้คือพูดไปแล้วนะการงานการเงินความรักสิ่งที่ควรทำหรือสิ่งดีๆหรือคำแนะนำต่างๆนะเรามาดูวันที่ดีสำหรับคุณบ้างก็ต้องบอกนะคะว่าวันที่ดีของคุณคือวันเสาร์อ่ะแปลว่าถ้าเกิดคุณจะทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าเออฉันอยากจะทำอะไรให้มันมีความโดดเด่นมีอะไรดีๆในชีวิตหรือว่าเฮ้ยฉันจะใช้ฤกษ์มงคลอะไรวันต่างๆนะแนะนำว่าเป็นวันเสาร์ค่ะจะเป็นวันที่ดีของคุณนะคะอ่ะส่วนสีมงคลแน่นอนพอเป็นวันเสาร์ก็จะเป็นสีในโทนสีชมพูสีม่วงแบบนี้ก็ได้หรือเป็นสีในเชิง earth tone นะคะธาตุดินค่ะสีครีมสีขาวสีน้ำตาลสีชานมชาเย็นอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะให้มันออกแนว earth tone นะเขียวก็ได้นะเป็นแบบสีธรรมชาติเอาต้นไม้ใบหญ้าอะไรแบบเนี้ยก็เป็นสีที่ดีเป็นมงคลให้กับคุณเช่นกันเลขมงคลของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้คือหนึ่งกับเจ็ดนะคะโอเค นี่คือทั้งหมดของคนที่เลือกเลขหนึ่งนะคะ หวังว่าจะถูกใจกันเปิ้ลลองมาลองทำคอนเทนต์อย่างนี้ดูว่าเราจะชอบกันมากน้อยแค่ไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะว่าคุณชอบอะไรแบบนี้ไหมลองดูค่ะว่าไพ่ราศีของเปิ้ลเนี่ยจะสามารถทำนายอะไรได้บ้างนะก็มาลองดูกันนะคะโอเคนี่จบแล้วนะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งต่อมาคนที่เลือกกองที่สองบ้างอ่ะรอกันนานไหมมาดูกันคนที่เลือกกองที่สองค่ะ ไพ่ออกมาคือราศีกันอุ้ยไพ่ธาตุดินอีกแล้วอ่ามีความหนักแน่นมั่นคงนะไพ่ราศีกันขึ้นมาก็ต้องบอกว่าเน้นไปในเรื่องของการมีสมาธิเนาะถ้าตอนนี้คุณขาดสมาธิไม่ค่อยมีสมาธิฟุ้งซ่านเนี่ยเขาต้องบอกให้คุณโฟกัสแปลว่าช่วงปลายปีแบบนี้มันอาจจะมีอะไรหลายอย่างเมกะโปรเจกต์ให้คุณต้องทำมันมีความฟุ้งซ่านคุณก็จำเป็นต้องอยู่กับตัวเองวางแผนก็ได้นะคะมีการเขียนหนังสงหนังสือเนาะเป็นการใช้ความคิดวิเคราะห์วางแผนเราต้องวิเคราะห์มากขึ้นควรจะทำอะไรก่อนหลังอะไรจำเป็นต้องทำอะไรไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันไม่สาระให้เราละทิ้งตัดทิ้งไปให้หมดเนาะเราจำเป็นจะต้องทำในสิ่งที่มันควรจะต้องทำหรือเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์เท่านั้นใครอยู่ในช่วงการศึกษาเรียนหนังสือหรือว่าหาความรู้เพิ่มเติม upskill ต่างๆก็เป็นจังหวะที่ดีปลายปีแบบนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออเนี่ยถ้าฉันอยากจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานเพิ่มขึ้นก็อาจจะจำเป็นจะต้องหาอะไรที่มันเป็น skill อะเพิ่มเติมเนอะเราก็จำเป็นต้องมี growth mindset ใช่ไหมพัฒนาความรู้ความสามารถตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่มีใครแก่เกินเรียนก็แปลว่าเราต้อง upskill ตลอดมีอะไรที่จำเป็นทักษะอะไรที่มันเหมาะสมในช่วงจังหวะเวลานี้นะและซึ่งมันบอกเลยว่าเป็นยุคสมัยของราศีกุมแล้วนะคะในช่วงจังหวะเวลานี้เป็นต้นไปแปลว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับออนไลน์เกี่ยวข้องกับโซเชียลอ่าหรือว่าเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ก็เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับราศีกุมทั้งสิ้นพวกนี้จะมาแรงแน่นอนในหลังจากนี้เป็นต้นไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยเพราะฉะนั้นอะไรที่เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่รู้เรายังขาดอยู่หรือว่าอะไรที่มันเอามา adapt ใช้หรือปรับปรุงเข้ากับการงานของคุณการหาเงินของคุณรีบไปเรียนรู้ไว้ซะก็จะดีใครเรียนหนังสืออยู่นะน้องๆหนูๆต่างๆก็ช่วงนี้อ่านหนังสือเยอะๆค่ะมีแนวโน้มว่าคุณจะสอบได้สอบผ่านสอบบรรจุอะไรต่างๆมีแนวโน้มที่จะเป็นเกณฑ์ดีนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือในเรื่องของการงานเนอะว่าถ้ามันเป็นเรื่องของการสอบแข่งขันต่างๆมีแนวโน้มที่จะดีคำแนะนำก็คือให้คุณมีสมาธิเท่านั้นเองเพราะว่าบางทีเราอาจจะขาดสมาธิเนอะหรือถ้าเราอยากเรียนอะไร upskill ในกรณีที่เราไม่ได้ไปสอบบรรจุก็เป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันในการที่เราจะเรียนนะคะส่วนในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่าไหลๆไปเรื่อยๆช่วงนี้ไม่ได้มีเกณฑ์ที่เห็นว่าฟุ่มเฟือยนะแล้วก็ไม่ได้เห็นว่ามีโชคมีลาภหรือว่ามีเงินเข้าอะไรเยอะแยะค่อนข้างจะ เขาเลยนะสมถะก็แล้วกันเพราะว่าเนี่ยอยู่ในป่าเนอะเราก็เหมือนแบบเอออยู่กับตัวเองไม่ค่อยได้อะไรถ้าใช้เงินไปก็อาจจะใช้ไปกับสิ่งที่จำเป็นหรือของที่ ใช้ไปกับสิ่งที่ควรจะเสียอย่างเช่นการโรงการเรียนการ upskill ต่างๆอันเนี้ยแนะนำให้ใช้แต่ว่าอื่นๆที่ไม่จำเป็นอ่ะก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้นะหรือโอเคอาจจะหมดไปกับเรื่องของความสวยความงามก็พอได้ก็พอได้ใช้คำนี้เนอะแต่งสวยแบบซื้อเสื้อผ้าหน้าผมอ่ะเป็นไปได้แต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นไปในเชิงของ ความรู้กับความงามสองอย่างก็แล้วกันนะเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ upskill ต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะโอเคการงานการเงินไปแล้วเนอะในเรื่องความรักบ้างก็ต้องบอกว่าถ้าคุณเป็นคนโสดอยู่ช่วงนี้คุณอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวเป็น introvert นิดนึงอยู่บ้งอยู่บ้านเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีใครเข้ามาเนอะแต่ถ้าเราอยากมีก็แนะนำว่าให้ออกไปถ้าคุณออกไปอ่าไปเรียนไป upskill ใช่ไหมไปสร้าง connection ใหม่ๆคุณจะเจอเจอคนจากในที่เรียนอ่าที่แบบเพิ่มความรู้ให้กับคุณอ่ะไม่ว่าจะเป็นสถาบันต่างๆเนอะหรือว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยโรงเรียนได้ทั้งหมดนะที่คุณไป upskill อ่ะแล้วมันก็จะทำให้คุณเจอผู้คนเนอะไม่ใช่ออนไลน์นะถ้าคุณเรียนออนไลน์ก็อาจจะไม่ได้เจอใครถูกไหมถ้าอยากมีต้องออกไปทำแบบนั้นนะออกไปลงไปเรียนไป upskill ไปทำกิจกรรมอะไรที่มันเป็นการเสริมทักษะให้คุณคุณมีแนวโน้มที่จะเจอนะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนคุยอ่ากับความสัมพันธ์ชัดเจนแล้วมีฟงมีแฟนเนี่ยก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะค่อนข้างจะมีความมั่นคงค่ะแต่ไม่หวือหวาเนาะมันดูนิ่งๆแล้วก็ค่อนข้างจะแบบเรียบๆสบายๆไม่ได้ดูมีความกังวลไม่ได้ดูทะเลาะเบาะแว้งนะมันเหมือนไหลๆไปเรื่อยๆมากกว่านะคะนี่คือการงานการเงินความรักของคุณมาถึงวันมงคลของคุณบ้างบางทีแบบเฮ้ยเราอยากจะทำอะไรดีไหมนะในช่วงจังหวะเวลาเราจะใช้วันไหนดีก็ต้องบอกค่ะว่าวันพุธเป็นวันที่ดีสำหรับคุณนะไม่ว่าจะเป็นสัปดาห์ไหนก็ตามเอาเป็นพุธสะดวกของคุณก็ได้เปิ้ลมองว่าวันพุธจะเป็นวันที่ดีของคุณนะคนที่เข้ามาดูอาจจะเป็นคนราศีกันหรือเป็นคนที่เกิดวันพุธกลางวันกลางคืนได้ทั้งหมดก็ได้นะคะเออดาวพุธคุณค่อนข้างเด่นแปลว่าการติดต่อเจรจาสื่อสารคิดวิเคราะห์วางแผนในช่วงจังหวะเวลาเนี้ยดีนะและถ้าเราจะไปทำอะไรไปติดต่องานหรือว่าจะเป็นฤกษ์มงคลต่างๆแนะนำว่าเป็นวันพุธจะดีที่สุดสำหรับคุณนะคะโอเคต่อมาเลขมงคลบ้างเลขมงคลของคุณคือเลขสี่นะคะแล้วก็เลขเก้านะคะอันนี้คือเลขมงคลของคุณส่วนสีมงคลอาเป็นธาตุดินนะคะก็จะเหมือนกับกองที่หนึ่งเลยสีอะไรที่มันเป็น earth tone นะสีเขียวสีขาวสีครีมสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนได้ทั้งหมดนะเป็นสีมงคลสำหรับคุณนะสีเขียวก็คือเขียวทุกโทนน้ำตาลครีมแบบนี้ได้ทั้งหมดนะคะอันนี้คือสีมงคลแล้วก็เรื่องต่างๆที่แนะนำเป็นมงคลให้กับคุณในช่วงจังหวะเวลานี้ค่ะอันนี้คือกองที่สองนะจ๊ะต่อมากองที่สามบ้างคนที่เลือกเลขสามนะไพ่ออกมาราศีเมษว้าวธาตุไฟบ้างนะคุณอาจจะเป็นคนราศีเมษลัคนาเมษหรือคุณเป็นคนใจร้อนก็ได้นะเออมันมองว่าเป็นแบบนั้นก็ได้หรือเกิดวันอังคารก็ได้นะมาเรามาดูกันค่ะว่าจังหวะเวลานี้ช่วงโค้งสุดท้ายของปลายปีเนอะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้างให้คุณริเริ่มทำอะไรใหม่ๆค่ะจังหวะเวลานี้คุณอาจจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์อยากทำอะไรใหม่ๆบางคนอยากออกจากงานประจำมาทำเป็น entrepreneur อยากจะมาทำกิจการส่วนตัวคุณสามารถทำได้นะเออแต่ว่าวางแผนดีๆเปิ้ลมองว่าอย่าใจร้อนจนเกินไปถ้าเกิดคุณมี plan อยู่แล้วว่าคุณจะทำปังค่ะไปได้เลยนะคุณเป็นคนไม่ยอมแพ้อยู่แล้วคุณชอบการแข่งขันเพราะฉะนั้นงานที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันต่างๆค่อนข้างดีมีโอกาสแบบพวกลุ้นๆด้วยนะอ่าพวกลุ้นเลขลุ้นต่างๆก็มีแนวโน้มที่จะดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนกองนี้เนี่ยข้อดีมากกว่ากองหนึ่งกองสองเนอะอันนั้นคือเขาต้องได้เงินมาจากงานใช่ไหมแต่ของคุณราศีเมษเนี่ย คุณสามารถเสี่ยงโชคได้อ่าในเรื่องของการเงินคุณอาจจะเสี่ยงโชค หรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามา อาจจะเป็นในเรื่องของการงานนำพาเงินมาได้ connection ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องถูกหวยรวยเบอร์ได้ทั้งสิ้นอ่ะเพราะฉะนั้นก็มีลุ้นแต่ว่าอย่าหนักจนเกินไปก็แล้วกันนะ แต่ในเรื่องของการงานก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้เนอะริเริ่มงานใหม่ๆอ่าอาจจะออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ หรืออาจจะมองว่าเราทำงานประจำมั่นคงดีละ คุณก็มีโอกาสได้ไปทำอะไรใหม่ๆนะ ใครทำงานประจำที่ได้งานเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์อ่ะ ก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่มาให้คุณได้ challenge ได้ใช้ความรู้ความสามารถ แล้วก็สนุกกับมันอ่ะเป็นไปได้ หรือถ้าเกิดมันไม่มีเนอะก็เป็นไปได้ค่ะว่าก็แนะนำให้คุณไปหา second job หางานเสริมงานเพิ่มมันจะช่วยเสริมดวงคุณเนาะคือคนราศีเมษหรือว่าไพ่ใบนี้ออกมาบอกคุณบอกว่าเราจะต้องเป็นคนที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต้องได้ทำอะไรใหม่ๆอ่ะได้ริเริ่มทำอะไร ถ้าเราทำอะไรที่มัน routine น่าเบื่อ พลังงานมันก็จะมอดเนอะเพราะฉะนั้นเราอยากให้พลังงานเรามันมีความครุกรุ่น มีความแบบว่าไฟลุกขึ้นมาเพื่อให้เราแบบทำอะไรดีๆทำอะไรใหม่ๆ มีความมี passion ในตัวเองเพิ่มขึ้น มันต้องหาอะไรใหม่ๆทำเสมอเสมอนะ ถ้าคุณมีไอเดียคุณเสนอไอเดียให้กับที่บริษัทก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าสามารถเสนอได้เนาะหรือถ้าเกิดว่าเอองานมัน routine มากเลย แล้วก็เสนออะไรไปก็ไม่มีอะไร แล้วก็ไม่ได้มีโปรเจกต์ใหม่อะไรในที่ทำงานด้วย เราก็ไปหา second job เลยค่ะ ไปดูว่าอะไรที่เราสนใจเรามีไอเดียอยู่แล้วไง เราอยากทำนู่นทำนี่อ่ะเราก็ไปเริ่มลองทำอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัวนะ ถ้าเรามองว่ามันเสี่ยงจนเกินไปใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นในขณะที่การงานประจำของเรามันก็มีความมั่นคงอยู่เปิ้ลก็แนะนำว่าคุณไปหากิจกรรมอะไรใหม่ ลองทำดูก่อนว่าคุณมี passion กับมันไหมสนุกกับมันไหมอาจจะเป็นกิจกรรมเสริมเป็นงานอดิเรกแล้วก็ลองทำไปก่อนค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมั่นคง หรือว่ามันสามารถทำรายได้ให้คุณได้ มันก็อาจจะกลายเป็นงานเสริมงานเพิ่มอีกงานหนึ่งขึ้นมา second job ให้กับคุณ เพื่อปิดความเสี่ยงในเรื่องของการเงิน ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเปิ้ลมองว่าดีหมดเลย งานที่เกี่ยวข้องการแข่งขันต่างๆ งานประมูล งานตื่นเต้น เป็นนักกีฬาออกกำลังกายอ่ะบางคนก็อาจจะอยากออกกำลังกาย ดูแลหุ่นดูแลอะไรตัวเองในช่วงจังหวะเวลานี้ก็มีทิศทางที่ดีด้วยนะเออแต่สิ่งที่ต้องระวังสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้คือระวังอารมณ์แล้วกันค่ะ ความใจร้อนความหุนหัน ความหงุดหงิดง่ายอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงจังหวะเวลานี้ อันนี้ก็เตือนสติเอาไว้ว่าให้เราระมัดระวังก็แล้วกันนะคะ การงานเมื่อกี้พูดไปแล้ว การเงินก็พูดไปแล้วนะ ส่วนในเรื่องความรักบ้าง ความรักเนี่ย ถ้าคุณเจอใครช่วงนี้ให้คุณลุยเลยค่ะ ให้คุณลุยจีบได้เลย เพราะว่าบางคนอ่ะผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ถ้าคุณไม่รีบจีบรีบอะไรในช่วงจังหวะเวลานี้ คุณอาจจะเหมือนโดนคนอื่นเอาไปก็เป็นไปได้ หรือในทาง vice versa ค่ะ อาจจะมีคนลุกเข้ามาจีบคุณแบบจีบแบบจีบจริงๆอ่ะ จีบแบบชัดเจนอ่ะ ไม่ใช่แบบมาคุยๆแล้วคุณก็ไม่แน่ใจว่า เอ้ยเขามาคุยกับเราแค่แนวมิตรแนวเพื่อนไหม ไม่ คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้เลยค่ะว่าเขามาจีบคุณเขาจะเช้าถึงเย็นถึงอะไรเข้ามา ก็ดูดีๆ เพราะว่าอย่าใจร้อนอ่ะไพ่ใบนี้คือคุณใจร้อนหนึ่ง และเขาเข้ามาก็มีความใจร้อนด้วย ค่อยๆดูกันไปค่ะว่ามันจะสามารถ เป็นแบบนี้ไปได้ยาวนานแค่ไหนมีความสม่ำเสมอมากน้อยแค่ไหนนะแต่ถ้าคุณชอบคุณสานสัมพันธ์ได้ค่ะเพราะว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ส่วนใครที่มีความสัมพันธ์นะเออคนที่มีความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันละกันมันอาจจะมีความไม่เข้าใจติดขัดอะไรกันบ้างก็ใจเย็นๆนะอันนี้คือสิ่งที่แนะนำก็แล้วกันเพราะว่ามันจะมีเรื่องของความใจร้อนหุนหันประทะอย่าใช้ความรุนแรงอย่าใช้อารมณ์อย่าแบบใช้วาจาสาดใส่กันอะไรอย่างเงี้ยเนอะทำใจสบายๆถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ได้หงุดหงิดนู่นนี่ก็พยายามเลี่ยงอะอย่าแบบคุยกันหรือว่าไปหาอะไรทำที่เราชอบเพื่อให้เราคลายความหงุดหงิดก่อนแล้วค่อยกลับมาพูดคุยกันนะไม่งั้นจะปะทะได้ง่ายไอการปะทะของคุณเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า relationship ในเชิงคู่รักอย่างเดียวนะมันหมายถึงคนรอบตัวหมดเลยก็ได้นะคะที่คุณอาจจะมีความหงุดหงิดเพื่อนร่วมงานเจ้านายพ่อแม่คนในครอบครัวพี่น้องมีโอกาสทะเลาะได้ทั้งสิ้นอันนี้ก็เตือนไว้ก็แล้วกันนะคะอันนี้คือคำแนะนำการงานการเงินความรักแล้วก็สิ่งที่คำเตือนต่างๆนะอ่ะต่อมาเรามาดูวันมงคลบ้างวันมงคลของคุณนะคะคือวันอังคารนั่นเองนะจ๊ะอ่ะวันอังคารจะเป็นวันที่คุณเหมือนแบบเฮ้ยมีพลังอ่ะกล้าสู้ถ้าเกิดตอนนี้เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจเราเสียเซลล์เราอะไรเงี้ยเลือกวันอังคารค่ะจะเป็นวันที่คุณรบชนะนะเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณไปรบหรือคุณไปทำอะไรที่คุณต้องการชัยชนะคุณจะประสบความสำเร็จในวันนี้อ่ะเราก็เลือกวันนี้ในการที่จะทำอะไรที่ต้องไปสู้กันละกันนะเปิ้ลมองว่าดีนะเปิดร้านก็ได้ไปสัมภาษณ์ไปอะไรเงี้ยถ้าเราเลือกวันได้นะว่าจะทำอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งดีๆเนี่ยเลือกวันอังคารนะในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนะคะส่วนเลขมงคลของคุณคือเลขสามแล้วก็เลขสี่นะคะเป็นเลขที่อ่ะคุณเอาไปใช้ก็ได้ไม่ว่าเอาไปทำอะไรนะลองดูค่ะว่าเป็นเลขที่เหมาะกับคุณนะสาม สี่ สี่ สามอะไรประมาณนี้ก็ใช้ได้ทั้งสิ้นส่วนสีมงคลของคุณจะเป็นสีแนวโทนร้อนอ่ะไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีแดงสีแสดอะไรแบบนี้เนอะสีที่ให้พลังกับคุณอ่ะให้คุณรู้สึกปลุกไฟในตัวเองบางทีเราอาจจะทำงานในที่ที่แบบ อ่ามันแบบไฟมอดเนอะหรือเรารู้สึก burnout มากเลยเราทำงานมาทั้งปีแล้ว burnout สุดๆเลยสีช่วยได้อะสีที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความแบบกระตือร้นมีไฟอาจจะทำให้คุณดีขึ้นตั้งแต่โทนชมพูไปยันแดงนะเปิ้ลมองว่าเป็นสีโทนร้อนก็แล้วกันบานเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะชมพูบานเย็น สีแดงสีแสดสีส้มได้ทั้งหมดนะค่อนข้างจะส่งเสริมคุณอ่ะใครจะออกไปทำอะไรก็ใส่สีเหล่านี้จะเพิ่มไฟในตัวคุณให้คุณรู้สึกว่ามีความแบบ active กระตือร้นเป็น working woman อะไรแบบนี้เอ่อ businessman อ่ะอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอันนี้คือคำแนะนำของคนที่เลือกกองที่สามค่ะต่อมาสุดท้ายแล้วกับคนที่เลือกเลขสี่เรามาดูกันคนที่เลือกเลขสี่คือ ราศีสิงห์คุณอาจจะเป็นคนราศีสิงห์ก็ได้นะ หรือคุณอาจจะเป็นคนเกิดเดือนสิงหาคม หรือคุณเกิดวันอาทิตย์ก็ได้เป็นความร้อนแรงเหมือนกันนะ เมื่อกี้เปิดมานะสองใบแรกเป็นราศีธาตุดินนะสองใบหลังเป็นราศีธาตุไฟนะโดดเด่นมากสำหรับสองธาตุนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันว่าโค้งสุดท้ายของปีนี้นะ ถ้าคุณจับได้ไพ่ใบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่าคำแนะนำของคุณคือช่วงนี้คุณจะมีออร่านะ คุณจะมีเพื่อนฝูงห้อมล้อม คุณจะเหมือนเป็นแบบผู้นำอ่ะมีความโดดเด่นเหมือนราชสีห์เนอะคุณก็จะมีความเหมือนแบบรักศักดิ์ศรีในตัวเอง เวลาคุณทำอะไรคุณจะมีความรักศักดิ์ศรีในตัวเองสูง คุณจะเลือกงานทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะได้ฉายแสง คุณอาจจะได้แบบรู้สึกว่าเป็นออร่าเปล่งประกาย แล้วก็ชื่อเสียงความสำเร็จของคุณช่วงนี้ก็จะจับด้วยนะ ราศีจับจะดูมีความแบบคนรู้จักคุณเยอะขึ้น มีชื่อเสียงเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นใครทำงานเกี่ยวกับสายประมาณเขาเรียกนะ entertainment สายแบบเกี่ยวกับดาราสายอะไรที่ต้องออกแสงอะไปใช้คำนี้แล้วกันเนอะ อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ โดดเด่นเลยนะ แล้วก็คุณก็จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ด้วย เหมือนแบบมีความสนุกสนาน มีไอเดียในการคิดทำนู่นทำนี่ แล้วก็คอนเทนต์ของคุณหรือไอเดียของคุณก็จะค่อนข้างโดดเด่นด้วย หมายถึงว่าคนก็จะชอบ แล้วก็จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น อันนี้สำหรับคนที่ต้องการมีชื่อเสียงละกัน คือไม่ได้อ่ะต้องพูดอย่างนี้ คือเมื่อกี้ที่เปิ้ลพูดไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดาราอินฟูต่างๆ มันคือคนที่อยู่ในแสงอยู่แล้วเนาะแบบนั้นก็ได้ หรือมันอาจจะหมายถึงคุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานของคุณก็ได้ มันเหมือนกับว่าเราจะมีความโดดเด่นทำอะไรก็มีแบบไอเดียของคุณจะเป็นที่แบบเออใช่ เอ้ยเจ๋งอะแบบคิดได้ไงอะไรเงี้ย ไอเดียคุณจะได้รับการแบบ ชื่นชอบชื่นชมแล้วก็แบบเอาไปใช้อะไรประมาณแบบนี้เนอะคุณก็เลยจะเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงมากขึ้นเป็นที่แบบคนเอ็นดูมากขึ้นอ่ะก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูคุณด้วยนะจากไพ่เห็นไหมพระแม่อุมาก็จะเอ็นดูพระอ่าพระพิฆเนศมากนะอีกอันหนึ่งใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับแม่และเด็กนะก็ดีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆอ่ะเนอร์เซอรี่โรงเรียนสอนต่างๆเกี่ยวกับเด็กอะไรขายของเล่นอะไรเงี้ยก็โดดเด่นเหมือนกันเปิ้ลมองว่าอะไรที่เป็น entertainment ต่างๆเนอะเออเปิดสวนสนุกอะไรเงี้ยก็ดีหรือว่าเกี่ยวข้องกับสัตว์ก็ดีเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น pet shop นะขายเสื้อผ้าน้องหมาน้องแมวทำงานสวนสัตว์อะไรเงี้ยน้องหมูเด้งดูดิเออก็จะแบบว่ามีความแบบมีออร่ามีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นอ่ะเราไปทำในทางอะไรแบบนั้นก็ดีเหมือนกันเมื่อกี้เราพูดไปแล้วเนอะเกริ่นๆมาทั้งหมดเนี่ยพอเราพูดถึงเรื่องการงานแบบเจาะจงก็ต้องบอกเขาว่าการงานเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์แล้วก็งานในสายงานที่เปิ้ลพูดเมื่อกี้ทั้งหมดเนาะค่อนข้างดีแปลว่าช่วงนี้ถ้าคุณมีไอเดียอะไรคุณยิงออกมาเลยค่ะคุณไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาแบบเบรกคุณหรือนู่นนี่นั่นเปิ้ลคิดว่าคุณทำตามไหลๆไปตามจินตนาการไอเดียของคุณได้เลยนะบางคนอาจจะไม่ได้เป็นสายคอนเทนต์เนาะแต่เป็นสายครีเอทีฟอาต่างๆทำงานอีเวนต์นู่นนี่ไอเดียต่างๆที่คุณมีคุณเอามาโชว์ของได้เลยรับรองว่าของมันจะต้องปังแน่นอนอันนี้สำหรับในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็จะมาจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะเปิ้ลก็มองว่ามาจากงานประจำก็ได้หรืออาจจะหมายถึง second job หรืออาจจะมาจากแบบอ่ะคุณทำงานประจำใช่ไหมแล้วคุณก็ทำอ่าเป็น TikToker อ่ะคุณเป็น influ คุณเป็นคนที่ทำแบบ affiliate อะไรเงี้ยคุณก็จะมีไอเดียในการทำคลิปแล้วคุณก็ได้รายได้เสริมจากสิ่งเหล่านี้อ่ะก็ได้เหมือนกันเนอะหรือว่าได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะก็เป็นไปได้ว่าคุณจะได้เงินตกเบิกอ่ะคุณก็อาจจะได้โชคลาภเนอะจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้นะมันมองว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นการถูกหวยรวยเบอร์นะแต่มันอาจจะมาจากแบบผู้ใหญ่เอ็นดูอ่ะใกล้ปีใหม่แล้วเอาไปซื้อขนมหรือว่าให้โบนัสหรืออะไรแบบนี้มันจะเป็นของอะไรที่คุณได้มาแบบด้วยความเสน่หาอ่ะช่วงนี้เขาฮิตกันนะไอ้คำว่าได้โดยเสน่หาอันนี้ก็จะได้โดยเสน่หาเหมือนกันขอให้คุณทำตัวน่ารักน่าเอ็นดูคุณมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษพิเศษจากสิ่งนี้อ่ะได้ตรงได้ทิปอ่ะก็ได้ถูกไหมแต่งานประจำคุณก็จะยังคงได้อยู่นะแต่พิเศษเสริมมาคือเงินจากการเสน่หานั่นเองนะคะต่อมาในเรื่องของความรักบ้างอันนี้ตรงข้ามกับกองแรกๆเลยนะความรักถ้าคุณโสดอยู่มีโอกาสที่คุณจะพบรักแบบสดใสอะรักแบบ spark joy รักแบบเข้ามาแบบ puppy love นะไม่ได้บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาไม่ได้นะแต่พอเราเป็นคนโสดเฮ้ยมันจะมีแนวโน้มมีความรักมาทักทายไหมบอกเลยว่ามีมีแนวโน้มเข้ามาเป็น puppy love ได้หนึ่งนะแบบตื่นเต้นแบบ butterfly ในท้องโอ้แบบมันเป็น passion มันรู้สึกดีจังเลยอ่ะแบบนี้ก็ได้หรือคนที่เข้ามาค่ะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณอ่ะใครชอบกินเด็กบ้างก็อาจจะเลิศในจังหวะเวลานี้นะเป็นแบบเด็กเข้ามาชอบคุณเด็กกว่าเท่าไหร่อันนี้บอกไม่ได้นะแต่ว่าโอเคเขาจะมีความเป็นเด็กกว่าคุณอ่ะอายุก็ได้หรือลักษณะท่าทางเขามีความเป็นเด็กมุ้งมิ้งน่ารักขี้อ้อนได้ทั้งหมดเลยนะประมาณนี้ค่อนข้างจะดีเหมือนกันในเรื่องของความรักส่วนถ้าเกิดใครมีฟงมีแฟนก็จะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันมีความสนุกสนานนะเปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดคุณอยากจะให้บรรยากาศความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือคนที่มีคู่แล้วดีนะนี่เป็นคำแนะนำไปด้วยเลยคือพยายามไปหากิจกรรมอะไรทำสนุกสนุกอยู่ด้วยกันพยายามเพิ่มเสียงหัวเราะให้กับความสัมพันธ์ค่ะชวนกันทำเรื่องตลกตลกบ้างคุยกันไปหากิจกรรม adventure อะไรทำให้มันเหมือน bonding กันมากขึ้นอ่ะเวลาเรามีแบบความตื่นเต้นเนาะเวลาเราไปทำอะไรให้เราตื่นเต้นแล้วมีสารสารบางอย่างในร่างกายออกมาเนี่ยมันจะทำให้คุณอะแบบรักกันมากขึ้นอ่าประมาณนี้ส่วนคนที่แต่งงานแล้วอยากมีบุตรมีลูกอันนี้ไฮไลท์เลยค่ะคุณมีแนวโน้มว่าคุณจะสามารถมีได้เพราะฉะนั้นลุยค่ะพยายามค่ะ <laughs> ทำการบ้านค่ะอะไรแบบนี้นะแล้วคุณก็จะมีตามที่คุณตั้งใจกันแล้วกันนะอันนี้คือความรักนะต่อมาในเรื่องของวันมงคลบ้างอ่าสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้วันมงคลของคุณคือวันอาทิตย์ไม่ว่าจะทำอะไรก็ให้ทำวันอาทิตย์เนอะอย่างเช่นไปท่องไปเที่ยวไปทำกิจกรรม adventure ในเรื่องของความรักไปดงไปเดทวันอาทิตย์นะจ๊ะอ่าหรือว่าจะเป็นเรื่องของการคิดความคิดสร้างสรรค์ทำคอนเทนต์ต่างๆวันอาทิตย์ก็เลิศอ่ะอันนี้ก็ทำไปนะวันอาทิตย์เปิ้ลแนะนำว่าจะทำอะไรไม่แน่ใจเฮ้ยเราจะทำวันไหนอะไรยังไงดีเอาวันอาทิตย์ที่เป็นฤกษ์สะดวกของคุณนับจากวันที่คุณดูคลิปไปจนถึงสิ้นปีเลยนะ อะไรก็ได้จะทำสัปดาห์ไหนก็ได้แต่ขอให้พยายามเน้นว่าเป็นวันอาทิตย์ก็จะดีกับคุณนะคะต่อมาเลขมงคลบ้างเลขมงคลของคุณคือเลขหนึ่งกับเลขแปดนะคะเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ก็ลองดูความเหมาะสมก็แล้วกันสำหรับคุณนะคะโอเคต่อมาสีมงคลบ้างเป็นสีโทนธาตุไฟนะโทนร้อนก็แล้วกันนะคือจะเป็นสีส้มสีแสดสีแดงอะไรประมาณนี้นะ ให้ได้หมดเลยนะคะเป็นแบบสีที่จุดประกายให้คุณรู้สึกว่าคุณมีไฟอ่ะบางทีเราทำงานมาตลอดทั้งปีมันมีความเบิร์นเอาท์เนาะมันมีความเหนื่อยล้านู่นนี่การที่เราใช้สีแบบนี้อาจจะเป็นอ c เซสซอรี่สีเล็บสีปากเครื่องสำอางหรือว่ากระเป๋าเสื้อผ้าได้หมดเลยนะหรือว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมองเห็นเกี่ยวกับสีแดงก็ได้บางทีเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบสีแดงใช่ไหมแต่ว่าให้มันมีบ้างอะให้มันมีบ้างสีแดงที่เข้ามาหรือว่าสีโทนร้อนมันจะทำให้คุณเหมือนแบบมีไฟ active แล้วก็มีความ creativity มากขึ้นคือมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์เนอะแล้วก็พร้อมที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเปิ้ลก็มองว่าเป็นสีที่ดีแล้วก็เพิ่มความคิดสร้างสรรค์เพิ่มความน่าสนใจเพิ่มความเซ็กซี่มีเสน่ห์ให้กับคุณเช่นกันสีแดงก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการที่คุณจะใส่ไปออกเดทด้วยนะจ๊ะโอเคประมาณนี้สำหรับสี่กองถูกใจกันไหมเอ่ยถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เปิ้ลอยากจะลองเอาไพ่ราศีมาทำในมิติที่แตกต่างเพื่อให้คุณรู้ค่ะว่าไพ่ราศีมีความสามารถในการทำนายอะไรได้หลายอย่างเนอะไม่ได้ติดเฉพาะในการทำนายราศีอย่างเดียวใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็มาสั่งซื้อกันได้ที่ข้างใต้นี่ได้เลยค่ะเปิ้ลแปะแท็กเอาไว้แล้วหรือว่าจะเป็นในช่องทางทุกช่องทางของ nuplechannel นะคะซื้อไพ่สำรับนี้เรียนฟรีด้วยค่ะอ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะยังไงกดติดตามกันไว้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เวลามีคลิปใหม่คุณจะได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย